ครับ สวัสดีครับ
ค่ะในช่วงท้ายตลาดแบบนี้เดี๋ยวถามยาวไปถึงสัปดาห์หน้าเลยในกันนะคะคุณประกิตคะ
ครับ
ค่ะภาพรวมสัปดาห์หน้าค่ะคุณประกิต
ครับภาพรวมสัปดาห์หน้าเนี่ยผมมองว่าจริงๆแล้วตลาดเราน่าจะยังเป็นโทนบวกได้อยู่นะครับ
ค่ะ
อย่างแรกในอาการของตลาดวันนี้เนี่ยแม้มูลค่าการซื้อขายน้อยแต่ก็ยังไม่ได้เกิดสัญญาณการขายทำกำไรแรงๆลงมา ส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีปัจจัยบวกเรื่องของการเคลื่อนไหวของหุ้นต่างประเทศเพราะว่าจะมีเรื่องของ
อืม
Fed Minutes ออกมา
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตลาดก็มีความคาดหวังเป็นอย่างสูงว่าตัว Fed Minutes เนี่ยน่าจะเป็น ในโทนที่ค่อนข้างผ่อนคลายแล้วน่าจะมีการส่งสัญญาณหรือรายละเอียด การประชุมของเฟดเนี่ยน่าจะมีการส่งสัญญาณที่สะท้อนออกมาได้ว่าน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยช้านะครับแล้วก็ทยอยขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ย อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีเนี่ยปรากฏว่ามันปรับลดลงนะครับนั่นหมายความว่าตลาดคาดหวังว่า
อืม
เฟดยังไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเชิงบวกนะครับที่ทำให้ตลาดทั่วโลกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นได้
ค่ะ อืม
ครับซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อบ้านเราด้วยนะครับ
อ๋อค่ะก็จะส่งผลให้ตลาดบวกได้นะคะแล้วตัวหุ้นที่จะแนะนำวันนี้อะคะมีไหมคะ
คือหุ้นที่อยากแนะนำวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อเช้าก็มีคุยผ่านรายการของพี่ม่อนไปแล้วนะครับคือ FM 97 เนี่ยเราก็พูดในส่วนของ
ค่ะ
BJC ไป
อือฮึ
นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็คงชัดเจนแล้วนะครับแล้วอาจจะมีผู้ซื้อไปหลายๆคนแต่ว่าผมตอนนี้เนี่ยกลยุทธ์หลักๆเนี่ยผมอยากให้เลือกพวกหุ้น
ค่ะ
PE ต่ำๆ upside สูงๆซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเลือก
อืม
ตอนกลางสัปดาห์เลือกตัว STPI ช่วงเช้าเรา
ค่ะ
BJC
อือฮึ
ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเก็บศุภาลัยเพิ่ม
ศุภาลัยนะคะ
นะครับเพราะศุภาลัยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในหุ้นที่ PE เนี่ยยังต่ำกว่า 10 เท่านะครับปัจจุบันอยู่เพียงแค่ 9 เท่านะครับแล้วก็ upside เนี่ยยังค่อนข้างสูงเพราะว่า fair value เราอยู่ที่ประมาณ 32 บาท
อือฮึ
นะครับ upside เนี่ยก็เกือบ 40% ได้ นะฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเนี่ยประสิทธิภาพในการทำกำไรปีนี้ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าจะมีการโอนคอนโดใหญ่ๆอยู่ 5 โปรเจกต์
ค่ะ
ซึ่งแต่ละโปรเจกต์เนี่ยขายไปหมดแล้วแล้วก็ มีการวางดาวเนี่ยประมาณ 20% กว่าๆซึ่งนั่นหมายความว่าโอกาสทิ้งดาวมันก็จะมีน้อยไปด้วยนะครับและยังไม่นับรวมเรื่องของการเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆนะครับที่จะประกอบด้วยทั้งคอนโดแล้วก็
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ
โครงการแนวราบอีกค่อนข้างหลายโปรเจกต์
ค่ะ
นะครับก็เชื่อว่าตัวศุภาลัยเนี่ยยังอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าต่ำมาก นะครับ
อืม
ก็ยังเป็นระดับที่น่าซื้อสะสมนะครับก็คิดว่าซื้อได้นะครับ
ค่ะ โอ้โฮมีการมองเป้าไว้ไหมคะ
คือในระยะสั้นเนี่ยมันค่อยๆฟื้นขึ้นมาจริงๆแล้วเราเชียร์มาหลายครั้ง นะครับตั้งแต่ที่มันยิ่งมันลงมาตั้งแต่ตอนสมัย 19.60 บาท 20.60 บาทเนี่ยก็แนะนำให้เก็บมาโดยตลอดนะครับตอนนี้ก็เริ่มไล่กลับขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังอยากให้ซื้อต่อแล้วก็เก็บต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ระยะสั้นก็มีโอกาสกลับไปที่ 24 บาท 25 บาทอยู่แล้วนะครับ
อืมค่ะแล้วมีตัวอื่นอีกไหมคะ <laughs> ตอนนี้
ตัวอื่นๆเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีตัวเดิมก็ยังอยากให้ถือเหมือนเดิมนะครับก็คือตัว
ค่ะ
STPI ถือต่อ
อา
ตัว BJC เนี่ยก็ถือต่อนะครับตอนนี้เนี่ยถ้า
BJ
top pick ของผมก็คือ Triple S
Triple X
STPI เอาเข้าไป
อะไร ตัวย่ออะไรนะคะ
Double S แล้วก็ 1B นะครับ ขออภัยนะครับก็มี STPI มีศุภาลัยแล้วก็
ค่ะ
BJC นะครับ
ค่ะ อืมมี3ตัวก็คนที่ยังไม่มีตอนนี้ก็สามารถที่จะเก็บได้นะคะ
ครับ คือ STPI กับ BJC ผมว่าเรามีกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าศุภาลัยเนี่ยอาจจะยังมีน้อยครับก็อยากให้เติมศุภาลัยลงไปด้วย
<chuckles> ค่ะ อือฮึ
นะครับ
อืมได้ค่ะทีนี้ไปดูในส่วนของฟิวเจอร์ค่ะ
ฟิวเจอร์ยังไม่อยากจะทำอะไรนะครับคือ
ยังแนะนำเหมือนเดิมนะคะ
สัปดาห์หน้าเนี่ยถ้าทุกอย่างดีขึ้นอาจจะเป็นกลยุทธ์เน้นการ follow long เป็นหลักนะครับแต่ตอนสัปดาห์นี้ผมคิดว่ายังไม่ต้องทำอะไรดีกว่าเพราะว่าในช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยก็เราก็เพิ่งมีการ
อือฮึ ค่ะ
take profit จากการหน้า long ไป
อืม
ได้กำไรมานิดหน่อย9จุดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมคิดว่าเรายังพักมืออยู่เดี๋ยวค่อยไปลุยกันต่อสัปดาห์หน้า
ค่ะ อาสัปดาห์หน้า
นะครับ
ค่ะแล้วตัวทองคำอะคะ
ตัวทองคำเนี่ยยังเป็นหน้า long
อืม
นะครับผมยังเชื่อในการซื้อทองอยู่
ค่ะ <chuckles>
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวถามถึงสัปดาห์หน้าสักนิดหนึ่งอะค่ะก็อยากให้แนะนำนักลงทุนน่ะค่ะว่าควรที่จะลงทุนยังไงอะค่ะ
ครับ คือมันจะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ 1,539 นะครับถ้าผ่านได้ผมว่ามันจะมีโอกาสวิ่งรวดเดียวถึง 1,554 ก็อยากให้จับตาไว้นะครับแต่ว่าถ้ามันยังไม่ผ่านเนี่ยแล้วอ่อนลงมาต่ำกว่า
ค่ะ อือฮึ
1,513 เนี่ยภาพมันจะพลิกกลับมาแย่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะอย่างงี้ถามอีกสักนิดหนึ่งค่ะตัวที่จะแนะนำนักลงทุนที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้อะค่ะพอจะมีไหมคะ
ครับ สำหรับตัวที่ควรจะหลีกเลี่ยงแน่นอนก็เป็นพวกหุ้นเก็งกำไรขนาดกลางขนาดเล็กที่มันมีการทำ
ค่ะ
technical rebound ขึ้นมานะครับ
อืม
ก็แนะนำว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยก็แนะนำให้ขายนะครับซึ่งหลายๆตัวเนี่ยไม่ต้องพูดเราก็น่าพอเดาได้ทั้งพวกตัวกลางตัวเล็กที่ลงมาอย่างหนักในช่วงก่อนหน้าแล้วมีการฟื้นตัวใน2วันนี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะอืมค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากอะไรถึงนักลงทุนสักนิดหนึ่งค่ะคุณประกิตคะ
ครับก็ผมว่าตลาดยังคงมีความผันผวนนะครับถ้าจะลงทุนผมยังใช้น้ำหนักการลงทุนเท่าเดิมนะครับ 30-50% นะครับ
อืม ค่ะ อืม
มากที่สุดคือ50นะครับก็น้อยที่สุดคือ 30% นะครับก็อยากให้เรามาระวังการลงทุนไว้นะครับเพราะตลาดปีนี้เล่นยากมากนะครับเห็นฟื้นมาอย่างนี้โอกาสกลับลงไปอีกครั้งเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมคุณประกิตคะอย่างงี้สำหรับคนที่ยังติดหุ้นอยู่คุณประกิตจะแนะนำยังไงดีอะคะ
ผมว่าสลับมา ในหุ้น3ตัวที่เมื่อกี้พูดไป
<chuckles> ค่ะ
น่าจะให้รีเทิร์นที่ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
โอเคได้ค่ะคุณประกิตขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ